อ่านักเรียนเข้าใจไหมครับ เด็กชายไก่ เด็กชายไก่ โอ้ยง่วงอดหลับอดนอนมาจากไหนเนี่ยตื่นตื่น ครับคุณครับคุณครู ไหนลองตอบครูมาซิว่าบิดามารดาแปลว่าอะไร ไม่ทราบครับงั้นเที่ยงนี้เธอกลับไปถามพ่อกับแม่เธอดูว่า บิดามารดาแปลว่าอะไร แล้วตอนบ่ายมาพบครูที่ห้อง ครับผม พ่อครับพ่อครับอะไรมีเรื่องอะไร บิดามารดาแปลว่าอะไรครับ โอ้มึงนี่โง่แท้โตมาได้ยังไง บิดาก็กูนี่ไง มารดาก็แม่มึงนะไง อ้าวว่าไงได้คำตอบมาหรือยังเด็กชายไก่ รู้แล้วครับ บิดาก็กูนี่ไง มารดาก็แม่มึงนี่ไง